นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม พี่น้อง ผู้ร่วมชุมนุมและเป็นผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกชีวิต เบิกบานสรานสุขอย่าทุกโศก อยู่กับโลก ลูกนี้ สีสวัยเบิกบานสรานสุขอย่าทุกข์ใจ ช่วยพรมทรัพย์ดับไฟในใจคน โลกเร่าร้อนฟอนไฟจะไม่ฟ้า ปวงประชานานับจิตสับสน มาเถิดมาดับไฟที่ไม่กมลมาเป็นคนเบิกบานสำราญเอ่ย นี่ก็เป็นออเดิร์ฟจานแรก ขออนุญาตต่อเนื่องจากคำของใหม่เสมอก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะลืมประเด็น ก็คือว่าเมื่อเช้านี้อาตมาจัดรายการวิปัสสนาข่าว ทางบุญนิยมทีวี เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ปกติอาตมาก็จะจัดรายการทุกสัปดาห์เนี่ย บุญนิยมทีวีเนี่ยอาตมาจัดรายการวันจันทร์กับวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกา เดี๋ยวขออนุญาตขยับไมค์นิดนึง เพราะว่าลมเป่าไมค์เสียงดังเล็กน้อย ซึ่งก็เถอะก็ดีแล้วล่ะ มีลมพัดมีพัดลมเนาะ ก็ดีไม่มีปัญหาอะไรหรอก อ๋อ ขอบคุณมากใหม่เสมอ เดี๋ยวจะตอบคำถามใหม่เสมอนะ ที่ใหม่เสมอตั้งประเด็น แต่ขออนุญาตแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบว่า บุญนิยมทีวีเนี่ย อาตมาเขียนบทกวีสั้นๆเพื่ออธิบายความหมายของบุญนิยมทีวีไว้ดังนี้ บุญนิยม ทีวี มากมีธรรมะ แบบโลกุตระ อเทวนิยม สี่วรรคด้วยกันกรุณาฟังเป็นครั้งที่สอง บุญนิยมทีวี มากมีธรรมะ แบบโลกุตระ อเทวนิยม กรุณาฟังเป็นครั้งที่สามเนาะ บุญนิยมทีวี มากมีธรรมะ แบบโลกุตระ อเทวนิยม พุทธก็พูดเถอะบุญนิยมทีวีได้แก่ทีวีของสันติอโศกตั้งมานานแล้ว เพราะท่านสมณโพธิรักษ์เป็นผู้ก่อตั้ง และ วันจันทร์วันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกาเนี่ย สองวันเนี่ยรวมสัปดาห์ละสี่ชั่วโมง ก็อาตมาเป็นผู้จัดรายการสุขทุกข์ของชีวิต ชื่อนี้เป็นชื่อที่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์เป็นผู้ตั้งให้กับรายการนี้ สุขทุกข์ของชีวิต อาตมาก็ทำรายการมาตั้งแต่ต้นเลยทีเดียวอะ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็มีรายการวิปัสสนาข่าวก็ปัจจุบันนี้ทุกวันทุกวันพฤหัสบดี เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาสัปดาห์ละครั้ง อ่ะขอต้อนรับท่านผู้นั่งรถเข็นมาหน่อยเนาะ นี่ท่านผู้ที่เข็นรถมาและผู้ที่นั่งรถเข็นมาเนี่ยพวกเราปรบมือต้อนรับหน่อยแล้ว นะยิ้มสวยด้วยนั้นโยม ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยโยม นะโยมเป็นคนรถเข็นช่วยสื่อสารหน่อยสิ ท่านผู้สูงอายุทำมือก็ได้เลขเจ็ดหรือเลขแปด เลขแปดสองนั่น ปรบมือให้กับคนอายุแปดสิบสองปีหน่อยแล้ว แม่ชื่นใจจังเลย ทั้งทั้งที่นั่งรถเข็นเนาะ นั่งรถเข็นที่เข็นมานั้นเป็นเป็นลูกหรือเป็นอะไร เป็นลูกเนาะปรบมือให้ลูกชายหน่อยแล้ว อาตมาจะภาคภูมิใจมากเลย ที่เห็นลูกเลี้ยงดูแม่ เลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูบุปการี แม่อายุแปดสิบสองเข้าใจว่าลูกก็คงจะอายุหกสิบไปยัง เนาะหกสิบเนาะ ประมาณนั้นเมื่อเทียบอายุแม่แล้วอะลูกก็คงอายุประมาณสักหกสิบปี แล้วลูกก็เลี้ยงแม่เข็นรถแม่ อาตมาเนี่ยไม่มีโอกาสทำขนาดนี้นะแม่ตายไปซะก่อน อีกประการหนึ่ง อาตมามาบวชตั้งแต่อายุน้อยๆไม่ได้อยู่ที่อ่างทองบ้านเกิดก็เลยไม่ได้เข็นรถให้แม่แต่เคยเข็นรถให้พ่อ เข็นรถให้เตี่ย โดยมีพี่ชายเนี่ยที่เป็นตำรวจเดินประกบอยู่ข้างๆ ภาพยังถ่ายไว้เลย ในนั้นมีอยู่สามชีวิต พี่ชายตายไปสองห้าห้าแปด แล้วก็เตี่ยตายไปสองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง เหลืออาตมาเนี่ยยังมาเทศบนเวทีคปท.อยู่ ตั้งใจว่าจะตายสักประมาณนะโยม ปี ฮะ ปี ปีนี้เท่าไหร่หรือ สองห้าหกแปด เอาสักสองหกหกแปดก็แล้วกันโยม เนาะ ฮะ สองหกหกแปดตายอ่ะค่อยพิจารณาว่าจะตายอ่ะ เมื่อปีสองหกหกแปดเนาะ เอาเถอะโยม อายุแปดสิบสองปีเนี่ยนะทำไมยิ้มสวยนักโยม โยมอายุแปดสิบสองปีทำไมยิ้มสวยนัก ยิ้ม เถอะยิ้มเย็นเย็นอย่าเป็นยักษ์ยิ้มเธอยิ้มน่ารักเป็นหนักหนา ยิ้มเธอยิ้มสดใสวิไลตายิ้มเธอยิ้มนำพามิตรสัมพันธ์ ยิ้มเธอยิ้มหยาดหยดความสดชื่นยิ้มเธอยิ้มหยิบยื่นความสุขสันต์ยิ้มเธอยิ้มสื่อแสดงการแบ่งปันยิ้มเธอยิ้มป้องกันอันตราย ยิ้มเธอยิ้มเยียวยารักษาโรคยิ้มเธอยิ้มดับโศกระสำระสาย ยิ้มเธอยิ้มจริงจังอย่าสังกตายยิ้มเธอยิ้มเบาสบายทั้งกายใจ ยิ้มเธอยิ้มน้อยน้อยบนใบหน้ายิ้มเธอยิ้มหน่อยหนาหน้าอยู่ไหน ยิ้มเธอยิ้มทุกใบหน้าไม่ว่าใครยิ้มเธอยิ้มแก่คนใกล้ๆก่อนใครเอ่ย นี่คือบทกวีอ่ะปรบมือได้อนุญาต คือจริงๆคนเราเนี่ย เวลาจะทำความดีเนี่ยต้องทำความดีกับคนใกล้ตัวอย่างลูกเนี่ยไหม ทำความดีกับแม่เข็นรถแม่ แล้วแม่ก็นั่งรถเข็นมาร่วมเวทีคปท.สอบถามอายุแปดสิบสองปีใช่ไหม เนี่ยแสดงว่าได้เหรียญ ได้เหรียญทองแดงแล้วนะเนี่ยโยม เพราะอาตมาเองเนี่ยให้เหรียญแก่คนอายุแปดสิบปีเป็นเหรียญทองแดง ถ้าอยู่จนถึงเก้าสิบปีให้เหรียญเงินแต่ถ้าอยู่ถึงหนึ่งร้อยปีให้เหรียญทอง โยม นะตอนนี้โยมได้เหรียญทองแดงแล้วเนาะ อ่ะตอนนี้ เอ่อถามว่าทำไมคุณทักษิณเนี่ยจึงเป็นคนที่มีความสามารถมากในการ ในการเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่สองสมัยและ ตั้งนอมินีนายกรัฐมนตรีอีกทั้งหมดกี่คนนะโยมนะ โยมต้องนับเลขนะทุกวันนี้อีกห้าคนบอกให้ก็ได้ หนึ่งทักษิณหนึ่งสองสมัคร สุนทรเวช สามสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็สี่ สู่สี่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ห้า เศรษฐาทวีสินและหก แพทองธารชินวัตร เนาะ แล้วหกคนเนี่ย จุดจบ ศพไม่สวยทั้งคนแต่ละคนเลยนะโยม <laughs> จุดจบศพไม่สวยเลยนะ ก็คือล้วนแต่ขึ้นต้น จะเรียกว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ก็ยังไม่ทำเนานะที่เรามักจะบอกว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ พอเหลาลงไปกลายเป็น บ้องกัญชา เอาเถอะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าการที่ใช้ความสามารถแต่งตั้งหรือขับเคลื่อนคน ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทำเนียบ โดยไม่คำนึงถึงสติปัญญาความรู้ความสามารถของคนคนนั้นเนี่ย ก็หมายความว่าเอาแมวมาแจวเรือเอาเสือมาไถนาเนี่ยเคยได้ยินไหมโยม เอาแมวมาแจวเรือเอาเสือมาไถนาเนี่ย เอาคนที่ไม่เข้าท่าเป็นนายกอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย เพราะนั้นคนที่คำนึงถึงเรื่อง พวกพ้องของตนและลูกเต้าเหล่าหลานวงวานว่านเครือของตนเนี่ย ในทางธรรมะถ้าเรียกว่าพวกนี้ยังไม่พ้นจากยาติปริวัตตังปหายะ คือยังไม่เข้าถึงธรรมะในระดับสูงอ่ะ คนที่เข้าถึงธรรมะในระดับสูงเนี่ยจะมีสองข้อโยมจำไว้ หนึ่ง โภคคักขันธาปหายะ โยมฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมเดี๋ยวอาตมาจะแปลให้ฟัง สอง ยาติปริวัตตังปหายะ สองข้อเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีคุณธรรมระดับสูง ในระดับอนาคามีขึ้นไป ถ้าระดับโสดาบันสกทาคามีเนี่ยก็ยัง ยังไม่ถึงขนาดนี้ แต่ถ้าระดับอนาคามีขึ้นไปถึงอรหันต์เนี่ย จะอยู่ในระดับหนึ่งโภคคักขันธาปหายะคือหมายความว่า ทำความ ทำความเป็นอิสระปหายะคือประหารนี่แหละ ประหารความติดยึดผูกพันในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง คือคนที่มีระดับคนที่มีคุณธรรมระดับอนาคามีขึ้นไปเนี่ย จะ โภคคักขันธาปหายะ ในระดับสูงเลยทีเดียวอ่ะคือ แม้จะมีเงินทองทรัพย์สินสมบัติ แต่บุคคลผู้มีธรรมระดับสูงเนี่ย จะสละ ทรัพย์สินสมบัติเงินทองที่ตนเองมีเนี่ย เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมพูดก็พูดเถอะ ระดับอนาคามีเนี่ยจะเป็นระดับที่กล้าจน พี่น้องจำไว้ กล้าจน กล้าสละ กล้าที่จะไม่เก็บหอบหวงสะสมทรัพย์สมบัติไว้เป็นของตน อนาคามีแม้จะรวยนะแต่ก็จะใช้ความรวยเนี่ยไปสู่การช่วยคน เนี่ย จะนำไปคืออนาคามีจะพยายาม โพโภคขันธาปหายะ ไม่สะสมทรัพย์สมบัติไว้เป็นของตน ยังโสดาบันยังมีการสะสมอยู่ โสดาบันยังไม่สูงส่งสักเท่าไหร่ยังมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอะ แต่ถ้าระดับสกทาคามีเนี่ยจะเริ่มสละออก จะเริ่มสละออกจะเริ่ม กล้าจนจริงๆกล้าจนเนี่ยเริ่มตั้งแต่สกทาคามีแล้ว แต่ถ้าอนาคามีเนี่ยจะเป็นคนจนนะนะเป็นคนจนมหัศจรรย์ถ้าพระอรหันต์ไม่ต้องพูดถึง นั้นเป็นคนจนสมบูรณ์แบบอยู่แล้วเพราะนั้น บุคคลผู้มีธรรมระดับสูงประการแรก โภคคักขันธาปหายะ สังเกตนะคนคนนั้นต่อให้รวยแต่ก็พยายามลดความรวยลงลดความรวยลงลดความรวยลง ไปสู่การช่วยคน เปลี่ยนจากส่วนตัวเป็นส่วนรวม โยม สังเกตนะคนที่มีคุณธรรมระดับสูงเนี่ย จะลดความเป็นส่วนตัวและเปลี่ยนส่วนตัวเป็นส่วนรวม วันนั้นอาตมาชอบมากที่คุณเนตรได้ยินว่าวันนี้เธอไปเพชรบุรี คุณเนตรบอกว่ามี แฟนคลับคปท.ของเราเนี่ย มีของอยู่ในสต็อก ของท่านผู้นั้นเนี่ย ท่านเปลี่ยนสต็อก ของเนี่ย มาบริจาคให้กับคปท.รู้สึก สินค้าชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมาขายอยู่ใกล้ๆเนี่ยแป๊บเดียวเกลี้ยงเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินนะ เป็นรองเท้าใช่ไหมนั่น เป็นรองเท้ามือสองได้ยินว่าคุณภาพยังดีอยู่นี่ เออแล้วก็ตั้งราคาสองร้อยห้าสิบบาท ถูกต้องไหม แล้วเงิน สอง สองร้อยบาท ได้ยินว่าเงินที่ได้ไม่เอากลับไปหาตัวเองสักบาทเดียวอะมอบให้กับเวทีคปท.หมดเลยอะปรบมือให้หน่อยแล้วพวกเราอะ อาตมามองว่านี่แหละคนที่เปลี่ยนสต็อกส่วนตัวเนี่ยเปลี่ยนส่วนตัวเป็นส่วนรวม อาตมาสนับสนุนนะ เวทีคปท.เนี่ยเป็นเวทีจนๆเป็นเวทีเล็กๆเป็นเวทีที่ไม่มุ่งหาเงินด้วย แต่ให้เงินมาหา <laughs> โยม เออคนที่มีคุณธรรมเนี่ยนะ จะมีลักษณะหนึ่ง คือจะไม่มุ่งหาเงิน จะไม่มุ่งหาเงินแต่เงินจะมาหา แต่เงินจะมาหา แล้วคนที่มีคุณธรรมระดับสูงเนี่ยนะ โยมสังเกตดูเลยคนคนนั้นจะ เกรงใจมากถ้าจะเอ่ยปากเรี่ยไรขอเงิน จากคนอื่นจะเกรงใจมากฟังดูคุณเนตรเธอประกาศเนี่ยโอ้โห ก็จะออกมาแต่ละคำแต่ละคำเธอเกรงอกเกรงใจมากเลยทีเดียวเนาะอันนี้คือคนที่มีธรรมคปท.ของเราเนี่ยอาตมาว่าน่าสนับสนุน คือไม่ต้องรอให้คปท.เนี่ย มุ่งหาเงินแต่โยมรู้ว่าการมีเวทีคปท.อยู่ได้เนี่ยต้องมีเงินมาหา <laughs> คือต้องเงินมาหา พระที่ดีก็เป็นแบบนั้นนะโยม พระที่ดีต้องไม่มุ่งหาเงิน แต่ที่สุดเงินมาหา พอเงินมาหาเนี่ยพระที่ดีท่านก็จะไม่เอาเงินนั้นสะสมไว้เป็นของตน ท่านก็สะพัดออกเป็นส่วนรวม ประมาณนั้นเป็นต้นอ้าวข้อแรก บุคคลผู้มีธรรมระดับสูงคือ โภคคักขันธาปหายะ สอง ยาติปริวัตตังปหายะ คำว่ายาติปริวัตตังปหายะคือไม่ติดยึดในเครือญาติ ไม่ติดยึดในเครือญาติเนี่ยอย่างเช่นคุณทักษิณเนี่ย ยังไม่ถึง คุณทักษิณยังไม่ถึงข้อหนึ่งเลย โภคคักขันธาปหายะ คือการทำให้เงินทอง ไว้ ส่วนตัวเนี่ยไปเป็นส่วนรวมเนี่ยโยมสังเกตไหม คุณทักษิณเนี่ยเสียสละเงินส่วนตัวไปเป็นส่วนรวมสักเท่าไหร่กันเชียวอะ แทบไม่มีเลยหรือแทบน้อยมากส่วนใหญ่สละเหมือนกันแต่เป็นไปเพื่อการลงทุนเนี่ยแบบบูมเมอแรงจริงไหม คือเพื่อให้ตนเองได้รับอะไรกลับมาแต่ที่จะสละความมั่งคั่งนี่แม้กระทั่งการเสียภาษี เนี่ยการเสียภาษีในเวลาที่ควรจะเสียเนี่ย ก็พยายามหลบเลี่ยงนะไม่เสียภาษีอ่ะ จริงๆคนฉลาดจริงๆเนี่ย รู้ว่าการเสียภาษีเนี่ยเพื่อสละความเป็นส่วนตัวเอาไปสร้างความแข็งแกร่งแก่ส่วนรวม โยม ทราบไหมประเทศแถบสแกนดิเนเวียเนี่ย เขาเสียภาษีกันสักเท่าไหร่อ่ะ อาตมาได้ยินว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสียภาษีเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาเสียภาษีกันเยอะมากแต่ก็น่าเสียอยู่หรอกเพราะว่า รัฐบาลของประเทศนั้นๆเนี่ยมีความโปร่งใส เงินที่เสียไปเนี่ยเขาก็กลับเอามา support ประชาชนเนี่ยอย่างดีเลยทีเดียวอะ ประชาชนก็แทบไม่ต้องเก็บเงินไว้เพื่อตนอะไรมากมาย เพราะรัฐสวัสดิการเหล่านี้ดูแลประชาชนอย่างดีเลยทีเดียวอะจริงไหมโยม นี่ อาตมาเพิ่งทราบข้อมูลมาว่า ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีอยู่ประเทศหนึ่งประชาชนไม่ต้องเสียภาษีเลย อ้าวทำไมฉลาดนักล่ะ บรูไน ประเทศบรูไนเนี่ยประชาชนไม่ต้องเสียภาษีเลย ประชาชนไม่ต้องเสียภาษีเลยอ่ะเถอะแต่อย่างเราเราเนี่ยประชาชนต้องเสียภาษี ปัญหาคือว่าประชาชนคนไทยเนี่ย ชอบหนีภาษี จริงไหมโยม ชอบหนีภาษี ไม่ชอบเสียภาษี นะจริงๆเราควรจะต้องซื่อสัตย์อย่าเป็นแบบทักษิณสิใช่ไหม ทักษิณที่ล่มครั้งแรกเพราะอะไร ล่มครั้งแรกเพราะว่าขายเทมาเซกขายหุ้นชินให้กับเทมาเซก รู้สึกต้องเสียภาษี เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน พ่อไม่ยอมเสียภาษีเลย สุดท้ายก็เลยต้องระเหตุไปต่างประเทศ สิบเจ็ด สิบแปด ปี ประมาณนั้นก็จะได้กลับมา แล้วตอนนี้ก็แววๆว่า แววๆว่าอาจจะต้องออกไปรอบสองแล้วไม่มีโอกาสกลับมาอีกหรือเปล่า ประมาณนั้นเป็นต้น เพราะนั้นมีอยู่สองข้อนะโยมจำไว้ให้ดี โภคคักขันธาปหายะ แปลว่า ไม่ผูกพันมั่นหมาย ยึดติดในทรัพย์สินเงินทอง ว่าเป็นของตน โยม มีคัมภีร์หิโตปเทศกล่าวไว้น่าสนใจมาก ความว่า บุคคลผู้มีธรรมระดับสูงเนี่ย มักจะมอง ภรรยาของคนอื่นเหมือนแม่ ฟังข้อแรกนะ บุคคลผู้มีธรรมระดับสูงเนี่ย มักจะมองภรรยาคนอื่นเหมือนแม่ มักจะมองทรัพย์สมบัติคนอื่นเหมือนก้อนดิน มักจะมองชีวิตสัตว์อื่นเหมือนดังชีวิตของตน คนเช่นนี้แลเรียกว่าบัณฑิต ฟังไปครั้งที่สองเนาะอาตมานำมาจากคัมภีร์หิโตประเทศ